สวัสดีครับ วันนี้เรากินง่ายๆนะครับ เราจะพาไปทำเมนูผักต้มจิ้มพริกนะครับ วันนี้เราใช้เป็นผักนี้นะครับ เราไม่แน่ใจว่ามันผักชนิดนี้ชื่ออะไรนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาทำแล้วก็เดี๋ยวจะกินให้ดูด้วยนะครับ ไปครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาลองทอดมะละกอดูนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างตั้งข้าวโพด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กินง่ายๆมื้อนี้เรามากินเมนูผักต้มจิ้มน้ำพริก น้ำพริกตรงเนี้ยมันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยๆนะครับ ตามที่เมื่อกี้เราทำให้ดูเลยนะครับ แล้วก็พิเศษ อันนี้เป็น <laughs> ทำครั้งแรกนะ ลองทำครั้งแรกแล้วก็
มะละกอทอด
อาจจะลองกินครั้งแรกให้ดูด้วยนะครับ อันนี้เป็นมะละกอทอดนะครับ ชุบแป้งทอดนะครับ เดี๋ยวเราชิมอันนี้ให้ดูนะครับ กรอบๆนะครับ อันนี้ อืม
อร่อยไหม
เหมือนขนมไหม
<laughs>
เป็นขนมก็ได้ เป็นอาหารก็ได้นะ อืม
กล้วยทอด
อร่อย อร่อย อารมณ์เหมือนเฟรนช์ฟรายนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ มากินข้าวด้วยกันครับ ไป สูง ส่วนอันนี้เราตักไปใส่ ถ้วยของเราก็ได้นะ อือ
มันต่างแล้ว